ฮะ
อะไร
เฮ้ยคามุยสองเลยท่านผู้ชม
ทิ้งอะไร
เฮ้ยเกินพิงอย่าทำงี้ดิ
อะไรนะ
ฮะ คนที่แต่งตัวเหมือนน้องมิ้งออกไปแล้วอะ
อะไรนะ
อะไร ก็
ทำไมอะไรมิงนักหนาเนี่ยพูดไม่หยุดเลย
เอาแล้วครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาสู่ช่อง OHMMy กันอีกแล้วนะครับเมื่อวานก่อนเราก็ทำคลิปเปิดตัวแฟนไปละวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปแกล้งแฟนกันบ้างนะครับท่านผู้ชมผมก็คิดคอนเทนต์สนุกสนุกได้ละคือวันนี้นะครับผมจะมีคอนเทนต์แบบเรียกชื่อแฟนผิดนะครับท่านผู้ชมเป็นภารกิจเสี่ยงตายกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาคิดชื่อกันก่อนนะเดี๋ยวผมยังไม่รู้นะว่าผมจะเรียกชื่อไหนดี เดี๋ยวเราค่อยคิดกันสดๆไปเลยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราหาเรื่องแฟนกันดีกว่าครับท่านผู้ชมคือแบบทำคลิปแอคมาหลายคลิปแล้วไงคลิปนี้ทั้งแอคทั้งแกล้งแฟนไปเลยละกันเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวหาก่อน on หรือยังเอ้ยท่านผู้ชม on อยู่อ่ะ เดี๋ยวเชิญมาก่อนเชิญมาก่อน ฮัลโหลเธอทำอะไรอ่ะ
หืม
ทำอะไร
ยืนโง่ๆอยู่หน้าล็อบบี้
อ๋อปกติอยู่เฉยๆก็นั่นอยู่แล้วไม่ต้องยืนหรอก
อ้าว
หยอกหยอกหยอกเล่น
อ้าว
เธอก็ชวนกันปะ
โอเคไปไป
สรุปชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อบิงไง
ยังไม่จบกับชื่อชื่อบิงนะครับท่านผู้ชมใครเรียกถูกก็เรียกนะผมเรียกไม่ถูก
อ้าว
เธอแต่งชุดนี้ไปโซนใช่ปะ
ใช่
คิดว่าตึงเหรอ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่เท่าไหร่
ขึ้นกับคนพูดละกัน
เยโดเอาวะก็ไม่เท่าไหร่หรอกเจอกันได้แล้ววะ กดดีกว่านะเออกดดีกว่า
หืม แปลกๆนะ
ไม่มีไรไปกด เอาแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่ในโซนนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเธอเขาทำคลิปเหมือนเดิมนะ
เอียมีแต่นักแข่ง
เดี๋ยวผมเป็นอันธพาล อะไรของเขาอะ
นักแข่งเต็มเลย
อะอะไรของเขาอะเธอโอเคโอเค จัดมาเขาจะทำอะไรอะ เขาทำอะไรครับท่านผู้ชมผมไม่เข้าใจอะ
เขาให้ปักใส่หน้าเปล่าทะลุเปล่า
พร้อมปะ
พร้อมบอก
อ๋อท่านผู้ชมดูนะเขาให้ทำอะไรผมก็ไม่รู้อะอ๋อพร้อมพร้อมเอามามามาเดี๋ยวพิมพ์บอกเขาก่อน
อะอย่าง เขาทำอะไรเขาก็แอคเหมือนกันเนาะยังไง
ไม่รู้ อยู่ดีๆเข้ามาก็เขา เขาก็วิ่งมาหาเขาว่าทำคลิปเลยเขาก็งงเหมือนกัน
อืม
ดูดิเอาวิ่งมาละเอาท่านผู้ชมดูนะครับวิ่งมาละ มอด
มอด
อ๋อผมเก็ตละอ๋อ ผมเก็ตละเธอเขาเก็ตละเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าสุดหล่อปาดคอเลยอ๋อเดี๋ยวเราให้หัวใจไปก่อนหย่อไปก่อนเราเป็นมิตรไง เป็นมิตรเอ้ยขอให้หัวใจว่ะขอให้หัวใจว่ะเฮ้ย แอคใส่ไปดีดิแอคไปใส่อ๋อ เขาวิ่งออกแล้วอ่ะเฮ้ยเกิน โอ้ยเอ้ยปาดคอกลับมาปาดคอว่ะเฮ้ย เฮ้ยก็มาดิแอคโชว์เด็กมันไปดิเด็กมันอยากดังไง เด็กมันแบบหิวแสงไง ก็มาดิ เฮ้ยเฮ้ยพิมพ์แน่นอนสเต็ปนี้ท่านผู้ชมน่ะผมว่าแล้วสคริปต์ มีแต่ปลาขาวมาบอกสคริปต์ไม่มี นี่ฟันไปทีนึง เฮ้ยพิงกดท่าดิท่าไหนก็ได้พิง
เป็นไง
เออ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะเมื่อกี้นะ
ฮะ
อะไรพิงค์
อะไรก็ชื่ออะใครเรียกพิงเขาเรียกบิงเฮ้ยพิงกดท่าดิ
บิ๊ก
ท่าไหนก็ได้พิง ใครพิงไม่มี ใครเรียกพิงอะถือมั่วเปล่า
เมื่อกี้
ใช่เหรอเขาเรียกบิงนะพิงไหนเขาไม่เคยรู้จักคนชื่อพิงเลย
อืม อืม
พิงไหนครับท่านผู้ชมผมไม่ได้เรียกพิงใช่ปะ เฮ้ยเธอมีสาวด้วยเฮ้ยสาวตึงสาวตึง นี่ให้หัวใจสาวก่อน เฮ้ยขำว่ะเขาขำว่ะ เฮ้ยเกินพิงอย่าทำงี้ดิ
อะไรนะ
ฮะ อะอะไรเธอ
พิงไหน
พิงไหนไม่มีก็บิงไงเขาบอกบิงอย่าทำอย่างนี้
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่อะไรเธอ อะไรของเธอเนี่ยเขาก็เรียกถูกแล้ว ต่อยอะไรเธออย่าทำเดี๋ยวเขาทำคลิปง้อสาวเธอเดี๋ยวสาวรู้หมดเลย เธอมาด้วยกันเออวิ่งออกไป อะไรนี่อะไรสุดสวย สุดสวยรู้งานนะสุดสวยรู้ว่าว่าเขามากับเธออะ
<laughs>
เห็นว่าพิงค์อะมาอยู่ใกล้ไงสาวเลยรู้เลยอะ
พิงอะไร
อ๋อพิงค์เหรออ๋อชื่อชื่อน้องเขาไงชื่อเหมือนกันเขาเรียกผิดเฉย
อะไร
ๆชื่อน้องเขาน้องเขาชื่อพิงค์ไง
หรอ
เออ <laughs> น้องเขาชื่อพิงค์ อะไรเธอวิ่งมาทำไมเธอ เราเขาว่าเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าห้องนี้ก็แบบไม่สนุกเลยอ่ะ เขามีรางของห้องเนี้ย เอาละครับท่านผู้ชมผมว่าเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าผมว่ามีรางว่ะ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่ในโซนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะห้องนี้คือแบบตึงจัดเลยอะท่านผู้ชม โหดูดิผู้ชายสายเติมโอ้โหของจริงว่ะเฮ้ย
อะไรอะ
เกินเฮ้ยมอสาวมีคนมอสาว
โอ้ย แอค
ดูดิท่านผู้ชมเฮ้ยหน้าอะไรอะทำไมเท่จังอะ เฮ้ยหน้าอะไรอะครับท่านผู้ชมทำไมเท่จังอะ
หน้าเลย
ดูดิดูตาเขาดิคนเนี้ยหล่อเกิน
เอามาจากไหนอ่ะ
นั่นดิเท่ว่ะเฮ้ย แต่เขาเรียกแขกแป๊บนึงเธอ นี่เขาแบบเปิดประเด็นแป๊บนึง โชว์ตึงไง โชว์เซียนเหมือนเรียนมา
โอมิกี้แอค
ทำซ่าเหมือนเคยเรียน เฮ้ยเอาว่ะเธอข้างหลังเขาเอาแล้ว เอาดิข้างหลังเขาเอากับเขาแล้ว ข้างหลังเขาเอากับเขาแล้วอ่ะ เข้ามาดิ เฮ้ยเอาว่ะเธอเขามีคู่แข่งว่ะ
กินขาดเลยอ่ะ เนี่ยกินขาดเลยอ่ะ
อะไรอะกางเกงขาดหรือเปล่ารองเท้ายังไม่มีใส่เลยจะกินเขาได้ไง
<laughs>
ก็มาดิ
ไอเอ็ด
ก็ไม่ได้ตึงหรอกครับก็มาดิใครแอดอะใครแอดมิงเฮ้ยใครแอดบิง
ฮะ
อะไร อะไรเธอเขาเขาเขา เขาเรียกถูกแล้วเปล่าครับ
เรียกว่าอะไรนะ
เขาถามไงว่าใครเรียกมิงเอ้ยบลิงใครเรียกบลิงเฮ้ยใครแอดบิงไอ้เหี้ยเดี๋ยว คืออะไร ไม่มีอะไรเขาหยอกเล่นไงเขาทำเป็นเรียกผิดไปงั้นแหละโอ้โหเขาจำชื่อ
ร อ
เออจริง ยังไงเขารักเธอคนเดียวอยู่แล้ว ในใจมีแต่มิงอ่ะเฮ้ยในใจมีแต่บิงอ่ะ
ฮะ
อะไรเธอ ไหน
ดูดิกินขาดเลยอ่ะ
เฮ้ยเอาว่ะคนนี้เปิดแล้วเฮ้ยห้องนี้ก็แบบตึงเกินท่านผู้ชมดูดิเฮ้ยไม่ไหวละเดี๋ยวมันชิงออกท่านผู้ชมผมชิงก่อนเลย
She all about the clout, real imposter.
นี่
Lost her, she slid up in my D M, then I sauced her.
ชิงปักก่อนได้ เปรียบ
Oops, bossed up, ain't nobody like me, so don't act like you like me.
มีธงเหมือน กันก็ปักก่อนได้ เปรียบผมพูดแค่ นั้นแหละ ก็มาดิ
โคมบูคือใคร
พิงว่าเขาตึงปะ
ฮะ
ฮะ
อะไร
เฮ้ยคามุยสองเลยท่านผู้ชม
ทิ้งอะไร
ฮะอะไรพิงอะไรไม่ได้เรียกพิงเลย
อะไร
อะไรเธอ
ทิ้งอะไร
พิงไหนเขาไม่ได้เรียกพิงเลย พิงไหนครับ เขาว่าเธอ
พิงหรือมิงหรือบิงอะไร
เดี๋ยวพิงมิงไหนเธอไปรู้ชื่อพวกนี้มาจากไหนเนี่ย
ใครล่ะโอ้มีคีแอคไง
ใครอะไร ใช่หรอ
เยอะเหลือเกิน
เยอะอะไรเธอในใจมีแต่เธอไงก็บอกในใจมีแต่มิงเอ้ยมันมีแต่บิง อะไรต่อยอะไรก็โอ้โหโกรธแล้วโอ้โหโกรธ โกรธแล้วแน่นอนสไตล์เนี้ยเอ้ยใจเย็นเปิดไมค์มาคุยกันก็ ไม่มีอะไรไง เฮ้ยสุดหล่ออย่าตีกำลังง้อแฟนอยู่ เฮ้ยขอบคุณครับ เขาไม่ได้เรียกชื่อพี่เขาเรียกเธอตลอดเธอมั่วเปล่า <laughs> ปิดไมค์แล้วอ่ะท่านผู้ชมเขาบอกปักให้หน่อยเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวเขาไปปักตรงให้เขาก่อน โอ้โหแฟนโกรธเฉยเธอฟังผิดแล้วมาโทษเขาเว้ยว่าเขาเรียกผิดจริง
ถูกแล้ว
ถูกอะไรเรียกถูกใช่ปะ
ไม่อะ
ไม่อะไรอะ
ที่คิดอะถูกแล้ว
อะไร
พิงมิงไง
น้องน้องในแคลนน้องในแคลนทั้งนั้นแหละ
อะไรน้องในแคร์แล้วเกี่ยวอะไรน้องในแคร์ไม่ได้มาเล่นด้วยซะหน่อย
ไม่ก็แบบ เล่นกับน้องบ่อยไงก็เลยแบบ จำชื่อผิดบ้างอะไรเงี้ยชื่อมันคล้ายๆกัน
อ๋ออ๋อ อ๋อ
อ๋อนี่คือไม่เชื่อ จริงเธอคือแบบ เฮ้ยเขาเนี่ย เธอก็รู้ว่า <coughs> เธอก็รู้ว่าเขามีแต่เธอไงเขาจะมีคนอื่นได้ไงล่ะ
เธอนี่กี่คนแล้วอ่ะ
อ๋อที่เรียกเธอก็คือจำชื่อไม่ได้ไงก็เลยเรียกเธอไว้ก่อน <laughs> หยอกหยอกหยอกเขาหยอกเขาหยอกเขาหยอก นอนเลยเฮ้ย thank you ด้วยว่ะเฮ้ยท่านผู้ชมเราเจอฝรั่งว่ะเฮ้ย โอเคครับ ตีไม่พักเลย เขาว่าเราไปห้องอื่นกันดีกว่าเธอเธอไปเดี๋ยวย้ายห้องกันดีกว่าไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวย้ายห้องกันดีกว่า เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่ในโซนกันอีกแล้วนะคือแบบห้องนี้คือแบบหาคนตึงๆหน่อยดิ เฮ้ยท่านผู้ชมมีสาวสายเติมเฮ้ยอีโวทั้งชุดเลย
อะไร
เฮ้ยท่านผู้ชมดูดิเฮ้ยสิบสี่เยียหรอใช่เหรอคนนี้อายุสิบสี่จริงปะเนี่ย ผมว่าไม่ใช่ละสิบสี่เยียตึงขนาดนี้เลยเหรอเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยไอ้หัวใจเราด้วย น่ารักขนาดนี้ใส่หัวเหมือนน้องมิ้งเลย
หืม
<laughs> อะไร
อะไรนะ
น้องสาวไงใส่หัวเหมือนน้องในแคลน
หลายรอบแล้วนะ
อะไรหลายรอบอะไรเขาทำคลิปอยู่เนี่ยเธออะไร เฮ้ยทำคลิปเฉยๆ เขาแค่แบบเออน่ารักเหมือนน้องมิ้งเฉยๆไงน้องในแคลนเฉยๆไม่มีอะไรหรอก ดูดิตึงจัดเลยครับท่านผู้ชมคือแบบห้องนี้คือแบบตึงจริงดูดิมีแฝดด้วยเธอไปยืนอุ้ยดูดิแอคแล้วอะ เฮ้ยเกินเดี๋ยวเกาะสลิมคืออะไรวะ เกาะทองคือเกาะสลิมมุกอะไรของเขาวะน่ะเดี๋ยวเราแอคกับสาวดิท่านผู้ชม แอคกับสาวหน่อยละกันนี่เมื่อกี้เขากดมาไงเราก็กดบ้างละกัน เฮ้ยตึงตึง วันนี้ก็แบบตึงจริงตึงจริงให้เธอออกให้หน่อยดี เธอบังเฟรมมาเออออกหน่อยนั่นท่านผู้ชมเนอะบังเฟรมโอ้ ดูดิท่านี้เมียเปล่าเอเคมังกรฟ้า เขาไม่กดว่ะเฮ้ย มีปะเนี่ย กดหน่อยสุดสวย สุดสวยไม่กดอ่ะเฮ้ยเอาว่ะหัวขาวกดเอ้า โหออกไปแล้วคนโหไม่ดูดูดูมีคนหัวเราะผมด้วยเกินเกิน คนที่แต่งตัวเหมือนน้องมิ้งออกไปแล้วว่ะ
อะไรนะ
อะไร ก็
ทำไมอะไรมิงนักหนาเนี่ยพูดไม่หยุดเลย
ก็น้องในแคนเฉยๆเอ้ยแต่คนนี้แต่งตัวคู่กับพี่เลยนะท่านผู้ชมดูดิคนนี้แต่งตัวคู่กับพี่เลยอ่ะ ก็แค่น้องในแคลนป่ะเธอไม่มีอะไรหรอกโอ้เธอคิดมากไง เขาก็แค่มาทำคลิปแบบอุตส่าห์พามาทำคลิปเธอเนี่ยเธอก็โกรธเขาอีกดูดิ ดูดิเห็นปะคนวิ่งหนีเขาเลยอ่ะโอ้อะไรเนี่ย
มันหลายรอบแล้วอ่ะ
ก็ก็แค่น้องไงเขาบอกไปแล้วว่าเป็นแค่น้อง
อะไรก็อ่ะ
อะไรอะไรก็อะไร หมัวเปล่าทำไมน้อยใจอีก ก็น้องมิงก็น้องในแคลนไงเธอไม่รู้จักหรอ
ไม่รู้จัก
เอ้ยเดี๋ยววันหลังค่อยพาไปรู้จัก เป็นแค่น้องในแคลนอะไรเงี้ย ตัวตึงประจำตี้เขาเองด้วยดูดิสาววิ่งหนีผมมาท่านผู้ชมดูดิ โอ้ดูดิโอ้เขารู้เลยว่ามากับเธอเห็นปะ เธออะจบละ ไม่น่ารักเหมือนน้องมิงดิ
โอเค
โอเค
โอเคเลย
อะไร
โอเคเลย
เขา เขาหยอกเล่นเขาหยอกเล่น
โอเคเลย
เขาหยอกเล่นเฉยๆอ๋อเขาออกไปแล้วน่ะเห็นปะ
โอเคเลย
มีแต่พ่อหนุ่มกล้ามทองโอ้อะไรอะเธองอนอะไร งอนอะไรเธอ เขาแค่หยอกเล่นเนาะไม่น่ารักเหมือนมิงเฉยๆเอง เขาแค่หยอกเธอเล่นเอ้าเธอออกไปไหนเขาแค่หยอกเองเธอ เฮ้ยเธอเกินเขาแค่หยอกเล่น เดี๋ยวผมออกไปตามก่อนท่านผู้ชมโอ้ออกมาแล้ว เธอเป็นไรอ่ะโอ้ เซเลน่าจัง
ใครไม่รู้จัก
เธอเป็นไรเซเลน่า
ใคร
อะไรใครแค่หยอกเล่นเองก็ไม่รักเหมือนมิงแค่นั้นเอง
ก็ไปเล่นกับมิงดิ
เอ้าแล้วทำไมต้องไล่เขาไปเล่นกับมิงอ่ะมิงแค่น้องเองเขาหยอกเล่น เขาแค่หยอกเธอเล่นเองเขาแบบไม่มีอะไรทำไงว่างว่างมาก
มากไหม
ว่างมากมากแหละ ว่างเกินอะไรเงี้ย ว่างจนแบบอยากหาสาวมาเดินในใจสักสี่ห้าคน
โอเค งั้นก็
ก็
นะ
เนาะอะไร
ก็ไปหาดิไปนอนละฝันดี
เฮ้ยใจเย็นเขาหยอกเล่น
ไปละ
เอา เป็นไรหน่อยอะไรเนี่ย เอาท่านผู้ชม ออฟไลน์ไปแล้ว เอาละแย่ละท่านผู้ชมเฮ้ยผมแค่แกล้งเล่นเองสรุปออกจริงเลยท่านผู้ชมออฟไลน์แล้วว่ะ โอ้โหท่านผู้ชมทำไงเดี๋ยวทีเนี้ย งานหยาบแล้วครับท่านผู้ชม นี่ออฟไลน์ไปแล้ว โอ้โหท่านผู้ชม งานนี้ต้องงอกันหนักไอ้โอมท้อว่าแค่แบบจะทำคอนเทนต์เองนะ คือแบบผมไม่รู้ไงมันเขาจะโกรธจริงจังขนาดนั้นน่ะ ผมว่างั้นคลิปนี้พอไว้แค่นี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วย เดี๋ยวจะมีคลิปง้อหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีผมว่าต้องมีคลิปง้อแน่นอน ใครที่แบบ มีวิธีง้อวิธีไหนดีๆก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้คือแบบ เดี๋ยวผมไปตามทางเฟซก่อน เดี๋ยวก่อนที่ผมจะโดนบล็อกนะท่านผู้ชมงั้น คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไว้ก่อนดีกว่านะครับผมรีบไปละบ๊ายบายครับท่านผู้ชมขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผม OHMMy ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ